จากที่กรมการพัฒนาชุมชนมีนโยบายให้ เจ้าที่ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองครัวเรือนละ10 ชนิด ทางผมนายบัญชาศิลกุลนะครับ ก็เป็นเจ้าที่พัฒนาชุมชนของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ก็กองที่ท่านเห็นนี่คือเป็นกองปุ๋ยหมักทำได้ประมาณ4 เดือนแล้ว คือเอาเศษหญ้าบริเวณสวนเนี่ย มากองรวมกันแล้วก็หมักด้วยขี้ไก่แกบ แล้วก็ราดด้วย ฮอร์โมนปุ๋ยน้ำเจ้าปวกทำอยู่ประมาณ3 ชั้นนะครับ สูงก็ประมาณเกือบท่วมหัว4 เดือนมันยุบเหลือแค่นี้ คือพร้อมที่จะตักไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกผัก แต่ของผมนี่ส่วนใหญ่ผมจะทำสวนผลไม้เป็นหลักปลูกผักก็บางส่วนก็กินเอง การปลูกพืชผักของผมนะครับ ผมจะซื้อเบี้ยมาจากตลาดซื้อพริกเป็นซองมา เราจะทำอินทรีย์ 100% คือเอาเมล็ดพันธุ์มาล้างน้ำให้สะอาดก่อน แล้วก็มาเพาะลงในถาด ในถาดก็ใช้ขุยมะพร้าวอัดให้แน่น แล้วก็เมล็ดพันธุ์หยอด ซองนึงก็จะได้ประมาณ100 ต้น พอโตขึ้นมาก็จะมาปลูก ก็เดี๋ยวเรามาดูการขุดหลุมปลูกพริก เทคนิคการขุดหลุมนะครับ พยายาม ขุดให้เป็น รูปวงกลม ตัวเราก็จะหมุนตามไปเรื่อยๆมันจะได้ปริมาณความร่วนซุยของหลุมกว้าง นะครับ คืออย่างนี้แค่นี้เสร็จ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็ต้องให้ลึกๆให้เต็มหน้าจอก แล้วก็ โกยพอมีที่ปลูก แล้วก็ดึงพริกขึ้นมา หลุมนึงเราใช้ประมาณ2 ต้น เนาะ แล้วก็กบ พอกบเสร็จพยายามรดน้ำให้มันท่วมเพื่อที่จะไล่อากาศออกในดิน เพื่อไม่ให้ต้นมันเฉา ไล่อากาศออกดินให้หมด น้ำลดอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้พริกที่ไม่ตาย